พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดอินดี้นะพี่น้องเนาะ มาเลาะอินดี้พี่น้อง
อ๋อเขาเปลี่ยนแบบใหม่เลย
เอ้า
รถตัดต้นไม้
นี่ตัดแล้วล่ะตัดต้อนรับปีใหม่พี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาเว้ยคืออยู่เนาะคือโจรเนี่ย เป็นไดพี่น้องตัดแล้วเลยเป็นได คือคนอยู่ เป็นนั่นยางนะ ไปเบิ่งไปเบิ่งหมดผมก็ตัดใหม่แล้วกระเป๋าใหม่อีก
คือเลย สองกระเป๋า
คือบ่ล่ะ มักบ่ล่ะ
เออสีนี่แหละ
เออแจ๋วกระเป๋าเงินกับสีนี่ ซ้ำที่หมดเงินเนาะ
เปิดเบิ่งของเขาเอง
ก็บ่มีเงินหรอกพี่น้อง ใส่ของเงิน ของไปก่อน ของแท้บ่มีเงิน พาไปตัดผมซื้อกระเป๋าใหม่ให้ อยู่อินดี้จ้าพี่น้อง แต่ที่ซื้อของแท้ก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เงินบ่พอ ของขวัญปีใหม่
เหลือ10 บาทพี่น้อง
เออ ผมก็ตัดเสื้อก็ได้
ขอบคุณนะครับ มี
หมดเงินหลายเลยได้แบบนี้ได้ โอ้อยากได้โทรศัพท์เด้ ผัวสิไปซื้อโทรศัพท์ให้บ่ ฮะ ของขวัญปีใหม่นี่ ได้ iPhone 12 คือสิดีแล้วพี่น้อง
ฮะ 12
กินแกบแล้วก็เอา 12 ก็เว้าเสือละ เว้าซื่อ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย ไป
กลับแล้วพี่น้อง
ได้หลาย เดี๋ยวอยู่เฮิงได้สิหมดหลายกว่านี้
อ้าว เอาเสื้อแขนกันหนาว
ฮ้อนแล้ว
สิกลับแล้วพี่น้อง เอา กะสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด
ว่าแม่งกล้องหันไปหา
ไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สาวน้อยนี่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับแล้ว